นะครับ ก็คือป้าพวง
ใช่แล้วครับก็คนที่นี่นะดูนะผมเขาจะได้เป็นแบบนี้ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรา Y.O. Chit นะครับผม
แล้วก็วันนี้ผมพาพี่ขอโทษนะครับพี่โจโฉมาด้วยนะครับผม
โอ้ไม่ใช่ครับผมอ่ะทุกคนก็วันนี้นะเนื่องจากว่าเราจะไปเข้าป่าเอาชีวิตรอดเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับผมก็ระหว่างที่เราจะไปนี่เราจะถ่ายอะไรให้นี่หน่อยนะครับผม
นั่นแหละครับ เราจะถ่ายแบบ
ว่าเราจะได้เจออะไรบ้าง
ครับผมเข้าป่าเดินทางอะไรนะนั่นแหละครับผม
ในระหว่างทางนะครับผม ใช่ครับผมก็สิ่งที่เราพบมาวันนี้นะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมสิ่งที่เรามาเอาชีวิตรอดในป่านะครับผมก็จะมีเชือกแล้วก็เปลนะครับผมเพื่อที่ก่อนที่เราจะไม่ทำบ้านอะไรไม่เสร็จก็เราก็จะนอนในเปลก่อนเปลก่อนนะครับผมแล้วก็มีดนะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ของ GoPro หรือกล้องอะไรต่างๆนะครับผมก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าอะไรนี่นะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันเลยนะครับผมก็ในระหว่างนี้เราจะได้พบเจออะไรในระหว่างทางบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม
แล้วก็ ครับผม อ่าทุกคนคือแบบเราก็เอาที่ดักหนูไปด้วยนะแล้วก็กล้วยไม่มีนะครับผม
ใช่ครับผมอยู่ที่ครูดู
อ๋อกล้วยมีนะ อ่าพี่สอเขาบอกอ่าพี่โจโฉเขาบอกว่ามีกล้วยนะทุกคน
ใช่ผมอ่ะทุกคน
อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอโทษพี่โจโฉด้วยนะครับ <laughs> อ่าโอเค
อ่ะ
เราอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยนะขอโทษครับพี่โจโฉ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราว่าเราตอนนี้เราจะออกเดินทางกันเลยครับผมว่าเราจะได้เจออะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนมา โอ้ทุกคน มาทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้มาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับผมก็ชื่อเป็น มันก็ชื่อว่าหมู่บ้านแม่ระบุเนี่ยนะครับผมก็เนื่องจากว่าเรามาระยะทางประมาณหลายโลอยู่นะทุกคนคือแบบโอ้โหดูสภาพตอนนี้นะครับผมก็จะมีแต่ขี้ฝุ่นอะไรทั้งนั้นนะดู โอ้โหคือแบบสุดยอดเลยครับผม โอเคทุกคนก็แถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีธรรมชาติอะไรพอสมควรนะครับผมซึ่งในตอนนี้ก็มีอ่างน้ำมีจะมีควาย ก็จะมีควายมาเล่นอาบน้ำอยู่นะครับผมถ้าเป็นวัวก็จะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหม โอ้โหคือแบบหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ธรรมชาติสวยงามมากครับผมโอเคทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันที่ ข้างบนนะครับผมเพื่อที่จะไปหาผู้เชี่ยวชาญที่เขาอยู่ในป่านี้นะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราว่าเราไปกันเลยทุกคนมา โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาถึงจุดที่ เราจะมาเอาชีวิตรอดเป็นหมู่บ้านที่เราจะมาเอาชีวิตรอดนะทุกคนแต่ไม่ไม่ใช่ที่นี่หรอกเดี๋ยวเราก็จะต้องเข้าป่าอีกไกลนะผมโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาพักผ่อนอะไรกันก่อนนะครับผมซึ่งเนื่องจากว่าเราก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เรามาขึ้นมากันที่นี่ทุกคนมา อ่ะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นมากันเลยทุกคนว่าเจ้าของบ้านคือใครนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันทุกคน ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว่าตาจะโยก
ทุกคนก็คนนี้คือใครทุกคนใครรู้จักบ้างครับ
อ่า เจ้าชูครับ
<laughs> โอเคก็นี่จะเป็นเจ้าของบ้านนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเราจะให้เขาพา เราไปในป่าที่เราจะไปเอาชีวิตรอดกันนะครับผมก็นั่นแหละ
ครับผม อ่าทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะทำอาหารนะ
โอ้โหคือตอนนี้เรามานั่งก่อไฟแล้วคือแบบ หนาวมากเลยครับผม <laughs> ก็ตอนนี้นะทุกคนเราก็จะมากินข้าวทาอะไรกันก่อนนะครับผมซึ่งเนื่องจากว่าเราก็เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วก็
มวยเล่าเหรอ
เหนื่อยพอสมควรนะครับผมเราก็จะต้องเอาเติมพลังอะไรนิดหน่อยนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำอาหารอะไรนิดหน่อยแล้วก็เราจะมากินข้าวกันเลยทุกคนมา อ่าทุกคนก็ตอนนี้เจ้าบ้านก็ทำอาหารให้เรากินนะครับผมก็ตอนนี้จะมาทำเมนูอะไรครับ
น้ำพริกปลากระป๋องครับ
อ๋อเมนูน้ำพริกปลากระป๋องนะครับผมโอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมนี่เมนูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกินอะไรกันก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็มีเมนูน้ำพริกปลากระป๋องแล้วก็นี่คือ
ปลาร้า
ปลาร้านนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นขนุนนะครับผม
ขนมอ่อน
ใช่ขนุนอ่อนนะครับผมทุกคนอาจจะไม่เคยกินนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองกินให้ดู
จิ้มจิ้มน้ำพริก
นี่จิ้มกับน้ำพริก อืมเดี๋ยวดูนะ นี่น่ากินแล้วครับผม อืมอืม สุดยอดครับผม โอเคก็เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกินอะไรกันต่อแล้วก็เรา จะออกเดินทางกันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยทุกคน มา โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำภารกิจเติมพลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกเริ่มออกเดินทางกันแล้วนะทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเดินเข้าป่ากันแล้วนะครับผมก็เรามากับท่านชิดแล้วก็เจ้าบ้านนะครับผมโอเคก็จะเป็นถ้าเราไปในระหว่างทางนี้เราจะได้เจออะไรยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาชีวิตรอดเจ็ดวันเจ็ดคืนกันนะครับผมนะครับผมก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปกันเลยทุกคนมา ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามากันที่ป่าลึกในลำธารระยะหนึ่งแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าป่าการจุดที่เราจะไปเอาชีวิตรอดนะครับผมเดี๋ยวจุดที่เราไปเอาชีวิตรอดนะครับผมก็เราก็จะต้องไปอีกระยะหนึ่งพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าป่าเอาชีวิตรอดให้มันเข้าลึกกว่านี้นะครับผมก็ให้มันเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปเลยทีเดียวนะครับผมเราจะเริ่มเดินทางไปกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เรามา ลุยกันเลยทุกคนมา โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาถึงจุดที่เราจะมาเอาชีวิตรอดกันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้เข้าป่าลึกมากพอสมควรนะครับผมก็ที่นี่ก็จะเป็นป่าที่ที่มันคนเขาไม่ค่อยมากันนะครับผมก็คือแบบถ้าจะว่าแบบป่าที่เป็นป่าลึกป่าอุดมสมบูรณ์ก็ว่าได้นะผมคือแบบดูหน้าผาพวกนี้นะครับผมนี่นะก็จะมีแต่ต้นใหญ่ๆประมาณนี้นะทุกคนก็ส่วนนู้นก็ต้นไม้ใหญ่อะไรทั้งนั้นนะวันนี้นะผมก็เราจะไม่ทำอะไรนะผมก็แล้วก็พรุ่งนี้เราจะหาจุดที่เราจะมาสร้างที่พักเอาชีวิตรอดกันนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมานอนแบบก่อไฟจุดไฟอะไรต่างนี้แล้วก็เราก็จะมาการเปนะทุกคนก็เราที่เรามาวันแรกนี้นะครับผมก็เราจะนอนในเปนะผมเราจะยังไม่นอนไม่นอนในบ้านเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่มีบ้านอะไรต่างๆเลยนะครับผมก็เราก็จะต้องไปตัดไม้ตักอะไรต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะมาสร้างที่บ้านอะไรต่างๆนะครับผมนี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาดูที่นี่ นี่นะทุกคน ก็ที่นี่นะครับผมก็จะเป็นน้ำที่ พอลึกมากพอสมควรนะครับผมที่นี่เราว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีปลาพอสมควรแหละทุกคนเพราะที่นี่ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะครับผมก็ถ้าเรามาเอาชีวิตรอดเดี๋ยวที่นี่เราจะมาหาปลาดูด้วยนะครับผมก็อย่างเช่นที่ข้างล่างหรือข้างบนมันก็มีด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะหาที่พักอะไรกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาหากันเลยทุกคนมา ในชีวิตช่วงนี้เราจะแข่งเอาชีวิตรอดกันใช่ไหม
แบบเอาชีวิตรอดสร้างบ้านหาของป่ากินนะทุกคนคือแบบถ้าใครอยากดูนะคือแบบมาดูที่ช่องผมนะครับผม อี พี แรกของ อี สองนะครับ อี พี ที่สองของผมนะใครใครสวยกับกันก็คอมเมนต์มานะครับทุกคน
ใช่ครับผมแล้วเราจะมาแข่งเป็นแบบสร้างบ้านแล้วก็สร้างที่พักอะไรต่างๆนี้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เราจะดำรงชีวิตในการเอาชีวิตรอด
ใช่ครับผม
นั่นแหละทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนทุกคนเราก็เหนื่อยมาพอสมควรนะสำหรับที่การเดินทางนี้นะเราก็จะต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครที่อยากดูในการเอาชีวิตรอดสร้างบ้านต่างๆก็สามารถคอยติดตามกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำใน อี พี หน้ากันนะครับผม
เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวเราลองมาชมคลิปเอาชีวิตรอดกันเลยนะครับผม อ่ะ
ครับผม
ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามผมที่ช่อง Y.O. Chit ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งที่ช่อง
ใช่ครับผม
Y.O. Chit ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ครับผมอ่ะทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้นะทุกคนก็เราก็ จะขอจบเพียงในการสำหรับการเดินทางนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมแล้วเจอกัน